สวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชม พบกับช่องสุทธิชัย ชาแนลอีกครั้งนะครับ ขอกำลังใจจากทุกๆ ท่านนะครับเด้อ ให้กำลังใจสุทธิชัย ชาแนลนะครับ จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเด้อ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไป เอา มื้อนี้สิพาพี่น้องไปส่องเห็ดกันครับ ฝนตกมาหลายมื้อแล้ว เห็ดน่าจะออก เดี๋ยวไปส่องกันเบิ่งเนาะ มันจะออกอยู่ไส ไปกันเลย ไปโพนอีกก่อน เดี๋ยวยืมก่อนเด้อ ยืมถ่ายก่อน <laughs> ไปส่องใกล้ๆ ครับ ไปส่องกันใกล้ๆ เลย โพนมีมาทุกปีออกดีครับ โพนนี่ โพนนี่ทุกปีออกดี ให้ออกเนาะ ออกให้พี่น้องได้เก็บแหน่ เห็นแต่ฮอย โอ้ย กำลังสิออกครับ กำลังสิออกครับ ใจเย็นๆ เนาะ ฝนตกใหม่เป็นซี้ละ มื้อนี้ก็ครึ้มเป็นซี้ละครับ มื้อนี้ก็ครึ้ม ฝนก็สิตกอีกคือเก่า ฝนสิต้องตก ไปหาส่องเห็ดนำกัน ส่อง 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 มีบ่ครับ นี่น่ะ เก็บเห็ดก็ยากจั่งซี้เด้ บ่แม่นว่าสิปึ๊บปั๊บได้โลด บ่แม่นปุ๊บปั๊บเห็นโลดเด้ ส่องไปซี้ หาจักเห็ดหยัง อันนี้ก็บ่แม่นเห็ดอยู่ แต่บ่แม่นเห็ดกินเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะ เห็ดคือกัน นี่ เห็ดกัน มันเห็ดกิน แต่เห็ดกินเป็นแบบใดล่ะ นี่ก็เห็ดคือกัน แต่บ่แม่นเห็ดกินเนาะ ส่องไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ เห็นบ่พี่น้อง มันแม่นเห็ดบ่นั่น บ่แม่นเนาะ หรือแม่นก็บ่จัก <laughs> โอ้ย บ่แม่นดอก ใบตองปกอยู่ซื่อๆ ครับ มีแต่ดอกไม้ป่านี่แหละเนาะ บ่เห็นเห็ดก็เบิ่งดอกไม้ไปก่อน เดี๋ยวเห็นครับ ไปเรื่อยไปอีก นำป่าสิบ่ออกบ่ เนาะ นำป่าสิก็บ่ออกบ่ ไปออกนำจั่งใด ออกนำใบตองยางใบตองสาดนี่บ่ออกบ่ หาไป หานำกันไป นะครับเนาะ โอ้ บ่เห็นนะครับเนาะ ครับ หามาเลาะนี่มึงเนาะพี่น้อง สิเห็นบ่ เห็ดนี่ เดี๋ยวหาใกล้ๆ หาเลาะๆ ฮั้วนี่ล่ะ เผื่อมันออกเลาะฮั้วนี่ หาเลาะฮั้วเลาะต้นไม้นี่ล่ะ นี่ก็ต้นกระบากต้นยางบ่ออกบ่ เห็ดเผาะเห็ดหยังก็บ่ออกแน่บ่ บ่ให้เก็บแน่ เอา บัดนี้หาเบิ่งเลาะๆ ฮั้วเบิ่งพี่น้อง บัดหามันได้เนาะ หาเห็น ได้เห็นพี่น้องจั่งค่อย เดี๋ยวพี่น้องจั่งค่อยไปเบิ่งเนาะ ให้ผมหาเบิ่งสักก่อน เจอแล้วครับ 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 เดี๋ยวสิหลายหรือสิน้อยไปเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไปเบิ่งกันครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ย่างไปทางนี้ละ ย่างไปทางนี้ เจอแล้วครับ เห็นดอกกระเจียวพร้อม เบิ่งไปทางนี้ เบิ่งไปทางนี้ แล้วก็ดอกสองดอกก็ว่าเห็ดเนาะ น้องเนาะ บัดเอาจริงเอาจังมาอยู่เลาะฮั้วเอง โอ้ย นี่ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวบานเบ่ง มันเฒ่าแล้วตัวดอกกระเจียว มันเฒ่าแล้วบ่ ดอกกระเจียวเฒ่าแล้ว เออ นี่ผมเห็นเห็ดอยู่นี่ เดี๋ยวหาซอยกัน หาซอยกันพี่น้อง นี่ นี่ เห็นแล้วครับ นี่ สองดอก สองดอก เก็บอยู่บ่ เดี๋ยวจั่งเก็บเนาะ สองดอก นี่สองดอก เก็บดอกนี้ก่อน ขุด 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 โอ้ เห็ดหยังล่ะ เอ้า เห็ดปวกตัวนี้ เห็ดปวกตัว ดอกนึง ดอกนึง ขุด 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 ดอกนึง โอ้ สองดอก มันเห็ดหยังนี่ แดงๆ เอาอยู่บ่ กินได้อยู่บ่พี่น้อง กินได้อยู่บ่เห็ดแดงๆ เห็ดหยัง เห็ดน้ำหมาก <laughs> เห็ดน้ำหมากเนาะแบบนี้ เก็บเห็ดน้ำหมาก เอา ได้สามดอกนี่บ่ อุ้ย บ่มีอีกบ่ หามึงอีกมึง หามึงพี่น้อง มีอีกบ่ มีพอได้เก็บอีกบ่ โอ้ เห็นแต่ดอกกระเจียวเนาะ บ่เห็นดอกเห็ดเนาะ ดอกกระเจียวนี่ ดอกเห็ดไปไสละบัดนี้ เอ้า ก็สิได้สามดอกนี่ตั๊วมัน สามดอกแกงใส่หน่อไม้บ่ฮะ จั่งสิพออิ่ม <laughs> แกงใส่หน่อไม้หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา หาแนวมาใส่กันบัดนี้นะครับ ครับ สำหรับในคลิปนี้คงสิลากันเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ได้เห็ดสามดอกนี่ละนะครับ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดนางรม ใส่เห็ดฟาง เพิ่นใส่ เพิ่นว่าท่านแกงเห็ดสามอย่างนี่เป็นยาเด้เพิ่นว่า เพราะฉะนั้น เอา สิลองไปแกงเห็ดสามอย่างใส่ยานาง โอ้ย ดอกยอดผักติ้ว ยอดสะโมงก็มีครับ บักสะโมงนะครับ เนี่ย ได้เห็ดเด้ ลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ